ซิตี้
สวยๆ จากป้ายแดงมือเดียวลำดับเดียวจ้า
วันนี้นะคะก็จัดให้นะรถไมล์น้อยปีใหม่สภาพดีนะคะครบ full option จ้า
full option เลยนะคะ คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่
549,000 บาทนะคะ
รถปีอะไรนะคะ
อันนี้รถปี 19 นะเครื่องเทอร์โบ เครื่อง 1.0 เทอร์โบนะคะ
1.0 เทอร์โบนะคะ และออกรถกับเราใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาท
เรามีจัดโปรโมชั่นให้อีกส่วนลดไปเลย
20,000 บาท
ลูกค้าก็เอาไปผ่อนถูกๆตลอดสัญญาที่
9,300 ย้ำว่าฟรีดาวน์นะคะ
ฟรีดาวน์นะจ๊ะ มาดูตั้งแต่ในเครื่อง
ห้องเครื่อง
เบรก ABS นะคะน็อตไม่มีการแกะมานะ เครื่องนิ่งๆเลย
อ่ะ มอกออยู่นะลูกค้าคันนี้นะคะ ก็จังหน้าสวยๆนะคะ เรียบหรูนะ แล้วก็ล้อนะคะอัลลอยติดรถมานะคะ เดิมๆโรงงานหมดเลยนะ แล้วก็ข้างในค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ บอกแล้วว่า full option นะ ใครชอบแบบนี้นะ จัดไปเลยนะคะ ไมล์60,000เท่านั้นนะคะ เมคอาร์คมชัด
เซเว่นกำลังจะถึง อ่ะ อันนี้ห้องผู้โดยสารคือรถยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะลูกค้า แต่คือ body รถน่ะเนียบๆทุกอย่างเลยตัวรถเดิมๆ body เดิมๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ถูกใจอยากจับอยากจองแล้วพี่วายฝากช่องทางเลยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่
ส่งรถพี่ฟรีถึงบ้าน
รับรถแน่นอน
ขออัด